โอเคครับผมก็สวัสดีชาวคอกซิงทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ช่องนัดคอกซิงเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันตลาดไทยนะครับมาขึ้นผลไม้รวมไปอุดรน,นะครับผมก็กําลังขึ้นอยู่นะมาขึ้นอยู่ตลาดอายลานะขึ้นตลาดอายลาก็ตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับบ่ายสองก็กำลังขึ้นอยู่น่าจะเสร็จประมาณห้าโมงเย็นนะ ก็เดี๋ยวรอดูพี่เขากำลังขึ้นอยู่แล้วก็ถ้าใครสนใจพระเครื่องนะครับหลวงพอ่อเกษมครับแล้วว่าหลวงพ่ออื่นก็ติดต่อมาได้นะผมพอมีปล่อยนะครับแล้วก็รับเช่าด้วยนะโอเคอย่าลืมนะผมรับเช่าพระเครื่องหลวงพอ่อเกษมครับผมนี่นะครับกําลังขึ้นเลยคุณพี่เขาอยู่บนรถแล้วกําลังขึ้นอยู่นะครับ เราก็จอดรอนอนรอไปนะครับผมก็เดี๋ยวหาข้าวหาปลากินนะครับใส่ผ้ากันฝนหัวนิดนึงนะครับผมเผื่อฝนลปลอยๆนะครับแต่มันไม่มีฝนหรอกนะแต่ก็กันไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะสูงขนาดไหนนะครับจะสูงขนาดไหนโอเคก็ไว้เจอกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ่ายดูเรื่อยๆครับ Hey, you ain't see me activated You better hope that you never see me agitated I think about my actions, plan them out, evaluate it That's how I end up on the top, man, I'm calculated My mind's a weapon, my body is the engine I'm never second guessing I just do what I was destined Cause I feel I got the blessing Persistence and obsession, that's how you keep progressing I already learned that lesson me agitated. I think about my actions, playing them out, evaluate That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is อันนี้เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับปทางอุดอรนะครับผมประมาณนี้เลยคนระับเสร็จเรียบร้อยยางอะไรพร้อมสองเส้นนะครับเสร็จที่ีเรียบร้อยครับผมพร้อมออกเดินทางนะครับรูทรงก็จะประมาณนี้นะครับนี่โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทางนะครับผมก็ใครเจอก็ทักทายได้นะครับ ไว้เจอกันครับผมครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ปัม๊มปอทอก่อนขึ้น M6 นะครับนี่ปั๊มปอทอก่อนขึ้น M6 นะครับนี่ปั๊มปอทอปั๊มใหญ่นะก่อนจะขึ้น M6 ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มนะครับก็ออกจากออกจากตลาดอัยารามาหกโมงนะครับมาอยู่นี่ก็สองทุ่ม สองชั่วโมงแล้วนะครับก็จอดพักรถหน่อยนะครับซื้อเครื่องดื่มหน่อยนะครับผมนะก็หาซื้ออะไรกินหน่อยนะครับนะแฟนผมกำลังไปซื้ออยู่ก็กําลังคาเซเว่นนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับเดินทางกันต่อ,อ,อครับผมก็น่าจะถึงประมาณสักตีสองนะครับเดี๋ยว ก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับขับรถไปชมบรรยากาศไปด้วยนะครับผมใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพไปด้วยนะครับผมปีใหม่นี้ก็ขับรถระมัดระวังนะครับรถเยอะครับผมผมขับมาวันนี้วันที่มิที่สิบสิบแปดนะครับรถยังเยอะแล้วนะครับผมผมคิดว่าเขาน่าจะเริ่มกลับไปแล้วนะ เริ่มจะกลับบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะพักผ่อนประมาณวันที่ยี่สหกยิบเจ็ดนะก็พักผ่อนยาวๆไปครับว่าจะไปเที่ยวลำปางนะครับผมไปไหว้หลวงพ่อหน่อยนะครับไปไหว้หลวงพ่อกเสษมหน่อยแล้วก็พาลูกๆไปเที่ยวนะครับพาเด็กๆไปเที่ยวนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวหาซื้ออะไรกินสักคู่นะครับผม ครับอ่ะครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงตอนตีสองนะตอนนี้ตีสองครึ่งแล้วนะครับผมก็ดีบรรยากาศตลาดนะครับตีสองก็คึกคืนแล้วนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวเราไปพักผ่อนแล้วนะก็แกะเชื่อห้พี่เขาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเขาลงเองนะเดี๋ยวเขาก็ลงกันลงกันเองแล้วก็ไปพักผ่อนครับไปนอน นอนกันดีกว่าครับทุกคนเ,เดี๋ยวพี่เขาลงเสร็จเดี๋ยวพี่เขาก็มาเคาะประตูเองนะครับเอาไปนอนเลโอเคอเจอกันตอนเชา้าครับผมอ่าโอเคครับผมก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ลงเสร็จตั้งแต่ตีสี่แล้วนะ ก็พอนอนเสร็จปุ๊บลงของเสร็จผมก็พับผ้าพับผ้าเสร็จแล้วก็ออกมานอนข้างนอกนะนอนข้างนอกตรงนอก,นอกตลาดนะ้นอกโดมแล้วก็เพิ่งตื่นโอเคครับผมก็คลิปนี้ถ้าใครถูกใจก็ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าครบหนึ่พันซับเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะมีของแจกนะ,ะเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมาแจกนะครับผมโอเคก็เดี๋ยว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคสวัสดีครับ